เจ็บก็เจ็บ แค้นก็แค้น เมื่อเห็นว่าชู้ดีกว่าลูกและผัว ก็จงตายเสียเถอะเขากระซวกทั้งคู่ยังไม่ยั้ง ในห้องกระทัดรัดที่ทาผนังด้วยสีเขียวอ่อนเครื่องปรับอากาศที่ตั้งอยู่มุมห้องทำงานอย่างแผ่วเบาซึ่งภายในตั้งไว้ด้วยโต๊ะที่มีเอกสารวางระเกะระกะ มีชายสองคนนั่งหันหน้าเข้าหากัน ชายคนที่นั่งเข้าหาแป้นพิมพ์ดีด สวมเสื้อคอกลมสีขาวกางเกงสีกากีสีหน้าดูอิดโรยเหมือนอดตาหลับขับตานอนส่วนชายที่นั่งอยู่ตรงหน้าก็มีลักษณะเช่นเดียวกันผิดกว่าชายในชุดเสื้อคอกลมอยู่มาก บนใบหน้าที่ดูกังวลและอมความทุกข์ไว้เกือบทั้งโลกใครก็ตามที่เห็นชายทั้งสองนี้ก็คงต้องเดาออกว่า คนหนึ่งเป็นนายตำรวจส่วนอีกคนหนึ่งก็คงไม่พ้นผู้ต้องหาแน่นอนและในสถานการณ์เช่นนี้แสดงว่านายตำรวจคนนั้น กำลังเตรียมสอบสวนปากคำชายที่นั่งหน้าเศร้าอยู่ด้านหน้า จริงอย่างว่าชายในชุดเสื้อคอกลมก้มหยิบกระดาษบันทึกข้อความสอดเข้ากับแป้นพิมพ์ดีดเสียงแป้นพิมพ์ดีดลั่นกล่าวเมื่อถูกหมุนชักกระดาษเข้าที่ คุณพร้อมที่จะให้ปากคำแล้วหรือยัง ชายเสื้อคอกลมถาม พร้อมแล้วครับเขาพยักหน้าเล็กน้อยก่อนจะปล่อยคำพูดออกมาด้วยสำเนียงสั้นๆ ผมต้องการทราบเรื่องราวของคุณทั้งสามอย่างละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะ คุณค่อยๆนึกและเล่าให้ผมฟังไม่ต้องรีบร้อนเรามีเวลามาก และผมอยากได้ความจริงที่เป็นความจริงและความจริงที่คุณเล่าให้ผมฟังนี้ จะสนองตอบแก่คุณในชั้นศาลก็ได้ ชายในชุดเสื้อคอกลมกล่าวขึ้นอีกครั้ง เหมือนเป็นการสำทับให้ชายหน้าเศร้าที่นั่งอยู่ตรงหน้าของเขา ตั้งจิตตั้งใจเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดและเป็นความจริงที่ไม่มีการแต่งเติมใดๆ ชายผู้นั้นรับฟังคำพูดของชายในชุดเสื้อคอกลมเขาใช้สายตารับทราบ ก่อนที่จะนิ่งเงียบไปชั่วขณะหนึ่งแล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างเขากับคู่กรณีอีกสองคน ก็ถูกถ่ายทอดออกมาจากปากของเขาอย่างละเอียด เมื่อประมาณสามปีมาแล้วครับ ระหว่างนั้นครอบครัวของผมอยู่กันอย่างมีความสุขที่สุด ผมทำงานเป็นช่างไฟฟ้ารับเหมาเดินสายไฟมีรายได้ดีตอนนั้นผมมีภรรยาซึ่งแต่งงานกันมาร่วมสิบปีมีลูกที่น่ารักและกำลังเรียนหนังสือทั้งหมดสี่คนด้วยกันด้านงานอันเป็นอาชีพเลี้ยงครอบครัวผมสามารถทำให้ครอบครัวผมไม่เดือดร้อน ผมคิดว่ามีความสุขมากที่สุดในโลกมากกว่าอีกคนนับหมื่นนับแสน หรือนับล้านครอบครัวก็ได้ แต่ทว่า เสียงชายผู้นั้นเงียบหายไปเขาก้มหน้าเหมือนกับจะทบทวนความหวานชื่นของชีวิต ที่สุขสบายของครอบครัวและหยุดชะงักลงตรงที่แต่ทว่านั่นหมายความว่า จุดที่เขาหยุดชะงักในการเล่านั้น มันเป็นลางร้ายทำให้ครอบครัวของเขาแตกแยกจนทำให้เขา ต้องตกอยู่ในสภาพของผู้ไร้อิสรภาพเช่นนี้ เมื่อชายผู้นั้นหยุดเล่าเสียงพิมพ์ดีดที่ดังเป็นข้าวตอกแตก จากปลายนิ้วที่สัมผัสอย่างรวดเร็วของชายในชุดเสื้อคอกลมสีขาวก็หยุดด้วย ผมเห็นใจคุณ ทำใจให้สบายนะครับผมจะสั่งโคล่ามาให้นะครับชายในชุดเสื้อคอกลมสีขาวปลอบด้วยเสียงนิ่มนวลก่อนที่จะกดกริ่งเรียกตำรวจหญิงหน้าแฉลมผู้หนึ่งให้เข้ามาภายในห้องและสั่งให้จัดการสั่งโคล่ามาให้กับชายผู้นั้น ไม่นานนักโคล่าขวดเย็นเจี๊ยบก็มาตั้งอยู่ตรงหน้าของเขา เอาล่ะครับ ดื่มโคล่าก่อนสิครับ แล้วคุณค่อยเล่าต่อก็ได้ชายในชุดเสื้อคอกลมเชื้อเชิญอย่างมีไมตรี ขอบคุณครับผู้กองเขาหยิบโคล่าขึ้นดูดครวดเดียวเล่นไปเกือบครึ่งขวด ความซ่าของโคล่า คงจะบาดคอบาดใจน้อยไปกว่าชีวิตของเขาเป็นแน่เขาจึงไม่รู้ถึงความซ่าของโคล่าในยามนั้น ผมเลิกงานกลับมาบ้านกินข้าวที่บ้านพร้อมกับลูกเมียผมแล้ววันหนึ่งก็มีข่าวไม่ดีเข้าหูผม คนข้างบ้านบอกผมว่า เมียผมมีผู้ชายมาจีบจะเป็นไปได้ยังไง เมียผมมีลูกตั้งสี่คน และผมก็ไม่มีอะไรบกพร่องในหน้าที่ของสามีที่ตั้งหน้าตั้งตาทำงานทำทั้งงานนอกและงานในบ้าน เรียกว่าไม่เคยตกหล่น ผมจึงไม่เชื่อและเฉยต่อคำพูดของเพื่อนบ้านแต่ยิ่งเฉย เสียงโจทย์ขานก็ยิ่งดังจนในที่สุดผมก็ถามภรรยาผมดู แต่เธอก็ปฏิเสธว่าไม่จริงผมก็เชื่อว่าต้องไม่จริง เรื่องจึงไม่อยู่ในใจผมเพราะผมเชื่อใจเมียผมมากกว่าข่าวลือที่ไร้สาระ แล้วเป็นยังไงต่อไปล่ะครับชายในชุดเสื้อยืดคอกลมสีขาวผู้ที่ถูกเรียกว่าผู้กองถามต่อทันที เมื่อชายที่นั่งอยู่ตรงหน้าเขาหยุดกลืนน้ำลายลงคอเหมือนกับกลืนความแค้นลงท้อง เสียงลือกลับเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับผมนอนคิดนั่งคิดถ้าไม่มีมูลสุนัขไม่ขี้แน่ ทั้งที่ระยะหลังจากที่ผมถามภรรยาผมถึงเรื่องนี้และเธอปฏิเสธ เธอก็มีทีท่าแสดงออกถึงความไม่สบายใจ และจู่ๆวันหนึ่งก็ได้หายไปจากบ้านผมก็งงถามลูกๆว่าเธอไปไหน แม่ไปไหนไม่มีลูกคนไหนรู้ ผมถามตามบ้านญาติบ้านเพื่อนก็ไม่มีใครรู้ข่าว ตามหาอยู่ทั้งวัน แล้วเธอก็กลับมา การกลับมาของเธอในครั้งนี้ เป็นการกลับมาที่ทำให้ผมลูกและครอบครัวแตกสลาย บ้านผมแตกเลยนี่ ผมไม่เชื่อสายตาในตอนนั้น พอเล่าถึงตอนนี้เขาหยุดนิ่งก้มหน้า สังเกตเห็นมือทั้งสองข้างเขากำแนบแน่น เหมือนจะบีบเค้นความแค้นให้เป็นผุยผงคามือ แล้วเขาก็เล่าต่อไปด้วยเสียงสั่นเครือ เธอกลับมาคราวนี้มาบอกกับผมว่าเธอทำผิดไปแล้วขอให้ผมอภัยให้เธอด้วยเธอไปมีรักกับชายคนหนึ่ง และก็รักชายคนนั้นมากเสียด้วย ผมตกใจมากมันพูดอะไรไม่ออกมือไม้อ่อนจิตใจแทบจะหยุดทำงานผมหมดอะไรในชีวิตเจ็บก็เจ็บแค้นก็แค้น ทำไมคุณถึงทำกับผมได้ผมถามเธอไปอย่างนั้น และก็ได้คำตอบจากเธอว่า ให้อภัยด้วยเถอะ เธอพูดพร่ำอยู่แต่คำว่าให้อภัย ผมถามถึงชายคนใหม่หรือชายชู้นั่นแหละเธอก็บอกออกมาหมดผมต้องใช้เวลาทบทวนถึงความรักความหลัง คิดทบทวนถึงคุณพระคุณเจ้าคิดถึงชีวิตอนาคตของลูกผมคิดอยู่นานเลยครับผู้กอง เขาหยุดนิ่ง เหมือนไม่อยากจะเล่าถึงความหลังที่ขมขื่นนี้อีกแต่ผู้กองที่เขาเรียก และนั่งอยู่ตรงหน้าปลอบและให้เขาเล่าเรื่องราวนั้นต่อไปอีก เมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นและเรายุติมันได้ผมก็ให้อภัยผมพูดกับเธอเพื่อให้เธอกลับใจหันหน้ากลับมาสู้ชีวิตกันใหม่ สู้ชีวิตใหม่เพื่อลูกๆทั้งสี่คน แต่เธอก็บอกกับผมว่าเธอรักที่จะอยู่กับชายชู้คนนั้นเธออ้อนวอนขอผมว่า จะอยู่พักหนึ่งแล้วก็จะกลับมาอยู่กับผมอยู่กับลูกๆขอให้ผมปล่อยเขาไปเถอะคุณลองคิดดูสิครับถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไงผมแค้นจนปลงตก รับปากกับเธอไปอย่างชนิดที่ว่า ไม่รู้ผมเป็นผัวใจพระได้ยังไงผมยอมให้เธอไปอยู่กับชายคนใหม่ตามที่เธอต้องการทั้งยังให้ไปอยู่สามปีเรียกว่าให้เธออยู่จนเบื่อแล้วค่อยกลับมาหาผมกับลูกๆแต่ต้องไม่เกินสามปีเธอก็รับปากรับคำผมอย่างมั่นเหมาะการแยกทางชั่วคราวของเราไม่มีใครรู้นอกจากเรานอกจากหัวใจของเราทั้งสองเท่านั้น แล้วทำไมคุณถึงต้องฆ่าเขาทั้งสองด้วยล่ะ ผู้กองผู้ทำหน้าที่ลั่นพิมพ์ดีดซักต่อ จะว่าสัญญาก็ได้ผมปล่อยให้เธออยู่กับชายชู้เริงสวาทกันสามปีแล้วนี่เขามีความสุขในขณะที่ผมทุกข์อย่างแสนสาหัสทุกข์ใจที่มีเมียแต่เมียกลับไปนอนกับชายคนอื่นทุกข์ที่เห็นลูกขาดแม่แต่ผมก็อมความทุกข์ทั้งมวลจนครบกำหนดสามปีเมื่อครบกำหนดผมก็ต้องทวงถามถึงสัญญาหัวใจที่มีต่อกันแต่ผมกลับได้รับคำปฏิเสธ ล่าสุดเขาทั้งสองยังหนีจากบ้านหลังที่เริงรักกัน มาเช่าตึกแถวซึ่งเป็นห้องแบ่งเช่าในซอยสะอาดพันถนนพหลโยธินเขตพญาไท อยู่กันต่อเพื่อหนีผม นี่เองความแค้นที่เก่าก่อนที่สุมอยู่เต็มอกผมมันก็ระเบิดขึ้นทันที เมื่อไม่คิดกลับตัวกลับใจทั้งที่ให้เวลามานานถึงสามปีไม่มีคำว่าลูกผัวอยู่ในหัวใจ คนอย่างนี้อยู่ไปก็ไร้ค่า ผมจึงติดตามจนพบที่อยู่ของเขาทั้งสองคุณพูดอะไรกับภรรยากับชายชู้ ก่อนจะลงมือสังหารเขาหรือเปล่าชายผู้ทำหน้าที่ซักถาม และพิมพ์ทุกคำที่หลุดจากปากของชายคนหนึ่งซักต่อไปอีกโดยไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยไร้ประโยชน์ตอนนั้นประมาณหกโมงเย็นครับผมเข้าไปหาเขาทั้งสอง ขณะนั้นกำลังอยู่ในห้องพอดีพอทั้งสองพบผมก็ต่างตกใจ ภรรยาผมเรียกให้ผมนั่ง ผมก็นั่งและคิดว่าเรื่องที่คิดว่าจะเลวร้ายคงจะดีเพราะทั้งผู้ชายคนนั้นกับภรรยาผมต่างยิ้มแย้มต้อนรับผมไปอย่างดีผมก็นั่งเราพูดคุยกันผมทวนความหลังพูดถึงลูกและชีวิตอนาคตของลูกแต่แล้วเธอก็กลับปฏิเสธที่จะหวนไปอยู่กับผมเธอขอให้ผมเลี้ยงลูกให้ดี และลืมเธอเสีย ผมแค้นขึ้นมาจับใจ เลือดมันฉีดขึ้นหน้าผมตวาดด่าเธออย่างรุนแรง ในขณะที่ไอ้หนุ่มนั้นเข้ามาออกรับแทน และทำท่าว่าจะเล่นงานผมผมโมโหสุดขีดจนลืมนึกถึงลูกๆลูกที่รอกินข้าวอยู่ที่บ้าน ผมชักอาวุธที่พกติดตัวออกมา แล้วไล่จ้วงอย่างอุตลุดอนิจจา เลือดเปรอะเปื้อนมือผมทั้งสองข้าง ผมตกใจทุกอย่างมันเลยไปเสียแล้ว ผมนึกถึงลูกขึ้นมาทันทีแล้วลูกผมจะอยู่กับใครผมคิดได้แต่ดูมันจะสายเกินไปเสียแล้ว เพราะตอนนั้น ทั้งภรรยาผมและชายชู้ ต่างถูกผมจ้วงอย่างไม่นับเขาทั้งสองนอนตายเคียงคู่อยู่บนที่นอน ผมตกใจหนีผมหนีจากที่นั่น โดยมีจุดมุ่งหมายที่ลูกผมผมไปหาลูกผม ผมต้องการอยู่กับลูกผม ชายผู้นั้นเขาเล่าด้วยเสียงสั่นเครือ เมื่อเล่ามาถึงตอนนี้เขายกโขนล่าขึ้นมาดูดอีกครั้งเพื่อระงับความเครียด ก่อนจะเล่าต่อไปอีกว่า หลังจากที่ผมสังหารเมียผมกับชายชู้ตายแล้วผมจำได้ว่าผมวิ่งลงบันไดถืออาวุธติดมือมาด้วย และจำไม่ได้ว่าผมนำไปทิ้งที่ไหนตอนไหน ผมเตลิดหนีกลับมาหาลูกที่บ้าน พูดกับลูกๆจากนั้นผมก็หลบออกจากบ้านไปเพราะรู้ว่าตำรวจต้องตามจับผมแน่นอน ตอนเช้าผมเห็นหนังสือพิมพ์ลงข่าว ผมนั่งอ่านข่าวจนจบและกลับไปหาลูกอีกครั้งผมบอกกับลูกว่าผมต้องทำและผมก็เข้ามอบตัวกับตำรวจนี่แหละครับ ทั้งหมดนี้เป็นการสอบปากคำผู้ต้องหาในคดีฆ่าคนตายซึ่งมีนายบูอายุ สามสิบสาม ปีมีบ้านพักอยู่บนถนนพระรามสี่ เขตบางรักกรุงเทพมหานครเป็นผู้ต้องหา นางเยาวลักษณ์อายุ ยี่สิบแปด ปีภรรยาของนายบูกับนายตุลอายุ ยี่สิบสาม ปีนักศึกษาคณะพาณิชยการบัญชีมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่เป็นชายชู้ทั้งสองคือเหยื่อสังหารของนายบู ซึ่งทั้งคู่ถูกของมีคมตามร่างกายและใบหน้าหลายแห่ง ถึงแก่ความตายคาที่คดีนี้ร้อยตำรวจเอกวิสุทธิ์เปล่งขำร้อยเวรสน.บางซื่อเป็นผู้บันทึกสอบสวนปากคำนายบู หลังจากที่มอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วคดีชู้สาวอย่างคดีนี้ เกิดขึ้นมากมายในขณะนี้แต่ละคดีบ้างก็ลงเอยด้วยดี เมื่อคู่กรณีทั้งสองฝ่าย ตกลงแยกทางกันโดยสันติวิธีแต่ก็มีหลายคู่หลายรายที่ลงเอยกันด้วยเลือดและน้ำตาอย่างไรนี้ ครับ เรานำเรื่องราวนี้มาแยกแยะถ่ายทอดออกมาให้ท่านผู้ฟังทุกท่านก็เพื่อจุดประสงค์ให้ท่านผู้ฟัง ที่ตกอยู่ในสภาวะเฉกเช่นนี้ได้ฟังฟังแล้วก็ให้นึกถึงคุณพระคุณเจ้าหาทางออกด้วยสันติวิธีโดยไม่ให้มีการสูญเสียเป็นดีที่สุด ครับ นี่ก็คือเบื้องหลังของคดีที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยและสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ